ดีค่ะ JK โนมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านวิลลาพร้อมที่ดินสวนสวยสระว่ายน้ำนะคะ บ้านดูแลอย่างดีค่ะ ชาวต่างชาติอยู่อาศัยอยู่นะคะ ทางด้านผู้ขายการันตีความสวยค่ะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ บ้านหลังนี้สร้างอยู่บนพื้นที่ หนึ่งไร่ห้าสิบ ตารางวาค่ะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ สามห้องนอน หกห้องน้ำ สองห้องครัวค่ะ มีบ่อปลาคาร์ฟ มีสระว่ายน้ำ มีโต๊ะสนุกนะคะ ถนนส่วนตัว หนึ่งร้อย เมตรค่ะทุกท่าน ที่ดินแปลงพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ประดับตกแต่งไว้สวยงามเรียบหรูมากๆเลยนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและปล่อยเช่าหรือจะทำเป็นพูลวิลล่าก็ดีนะคะทุกท่าน เป็นบ้านพักผ่อนส่วนตัวก็ดีนะคะ บรรยากาศดีๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ราคา สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ คุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ